พี่จ้าพ่อ ออเนตแก้วหนึ่ง ชิมฟรีใช่ไหม เดี๋ยวเอามานี่สองแก้วเลย
โอ๊ย เฮ้ย
ให้เพื่อนฉันด้วย
ยัง พี่พาย
อะไรแล้ว
มึงมาห่วงกินอะไรตอนนี้
ชิมฟรี
กูรู้แล้วก็เล่นกูก็ไปข้อเขากินมาแล้วเดี๋ยวกูไปเอาให้ ตรงนี้มึงดูกูก่อน
เอากูก็บังให้อยู่เนี้ย
มึงบังอะไรเราเขาเห็นหมดแล้วเนี่ย
เห็นอะไร
นั่น
ไม่เห็น
อีตอน ยืนอยู่ตั้งนานไม่ลุกมาให้
ไปไป ไป แล้ว ไปเร็ว ไป ไปเร็วๆสิ ไป นี่มึงแก๊งหลานกูเดี๋ยวเอาคืน
ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ
ขอบคุณพี่ติ๊กนะ
ต้องการดูตรงนี้ด้วย
ตอนนี้ต้องการดูตอนนี้
เหรอ
ขอบคุณ
ช่างมีน้ำใจจริงๆขอบคุณครับแม่อาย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 
แล้วเร็วเร็ว นี่นี่
อายว่ะ
เฮ้ย
หืม
เดี๋ยวทำไม
เอ้า โอ้
ทำไมข้างล่างมันตุงๆอ่ะ
มึงไม่รู้จักวิทย์ยังไงจะ
โอ้โห นี่มาขี่หมากันกล้วยเลย สองคนเลย